โอ้โหเบลเลอร์เลยตัวนี้ จะโดกลองครับพี่น้อง ใหญ่จัดแจ๋วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับผมเอกไดวิ่งแล้วก็พี่หนูนะครับวันนี้เราจะมาดำน้ำยิงปลานะเดี๋ยวให้ให้พี่หนูพายเรือตามเอาเรือลงนะฮะในคลอง คลองตัวนี้เดี๋ยวไปดูหมายกันนะครับอันนี้สภาพหมายนะครับหมายจะเป็นคลองนะครับเป็นคลองคลองลำพระเพลิงนะครับ น้ำก็เริ่มใสแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะลองสำรวจดู โอเคนะฮะก็สัมภาระก็อยู่บนเรือนี่แหละเดี๋ยวเรายกเรือลงไปในคลองนู่นแหละให้พี่หนูพายเรือตามผมจะดำยิงนะวันนี้ดำยิงปลาคนเดียวสำรวจดูนะครับวันนี้ครั้งแรกน้ำมันเริ่มใสแล้ว จัดไปครับฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันครับ เอาเรือไป
เอารองเท้าไปอีกเหรอ
ไว้นั่นแหละเดี๋ยวกลับมาขึ้นตรงนี้คือเก่า โอเคนะครับตอนนี้ก็ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะฮะ ใส่ถุงมือ จกปลาชะโด จัดไปพี่น้อง ไปลุยครับน้ำเย็นมาก ไม่รู้จะดำได้นานขนาดไหนโคตรหนาวเลยเนี่ย ดำรอดไปนี่แหละ ปลาชะโดพี่น้อง จับ เรียก สวย เดี๋ยว ที่ร้อย ดูครับ ยิงนอกเลยตัวนี้ ลูกใหญ่มากพี่น้อง โอ้โหเบลเลอร์เลยตัวนี้ จะโดนกองครับพี่น้อง ใหญ่จัดแจ๋ว พลาดอย่างหนึ่งพี่น้องพลาด ไม่ได้เอาไฟฉายมา ลืมไหม มันดำเข้าไปใต้ผักไอ ผักปอดผักเขาเรียกอะไรผักตบผักตบชวาเหรอนี่ ตรงเนี้ย ดำเข้าไปแล้วมืด มองไม่เห็นอะไรเลย ลืมเอาไฟฉายน้ำใสอยู่แต่ว่ามันมืดเฉยๆ ก็ดำไล่ขึ้นไปข้างบนนู่นนะพี่น้อง ปลาชะโด หรือปลาช่อน เอาปลาช่อนนะ ช่อนหรือปลาโด คอกปลาช่อน พวกน้อยๆ อู้ น้อยเดียวเนี่ย เดี๋ยว คอกปลาอะไรไม่รู้ แม่มันไปไหนวะ นี่เราดำขึ้นมา นี่เราดำไล่ขึ้นมา ขึ้นไปถึงนี่ครับ เจอปัญหาแล้ว ผักปอดเต็มเลยครับขึ้นไปไม่ได้เรือก็ไปไม่ได้ เดี๋ยวจะเอาจอดเรือไว้นี่แล้วเราจะเดิน ข้ามไปทางนู้นเดินข้ามสวนนี้ไป เดินให้มันทะลุพวกนี้ไป ดูสภาพไม้ครับเดินลัดมาทางนี้แล้วก็ยัง หนาเปี้ยเยอะปีนี้ผักตบชวาเยอะมากเลย นู่น ไปข้างบนนู่นมีกอไผ่ล้มอยู่กลางน้ำปีที่แล้วนี่น้ำลงหมดเลยตรงนี้ปลาชะโดยังเยอะ ปีนี้ดำไม่ได้แล้วตรงนั้นน่ะหนาเปี้ย มีร่องนิดเดียวฝั่งทางนี้หน่อยเดียว ผมดำกลับไปหาเรือดีกว่า ดำกลับ ไล่ไล่ไล่ลงไปนู่น อือ ตัวใหญ่ๆ ตีไปค้างอะไรเนี่ย เออใหญ่ครับตัวตัวเนี้ย
สามสิบกิโล
สองโลนั่นนะเนาะ ยอดยอดคอใหญ่ นี่ครับไอช่อนใหญ่ครับ ว่ายว่ายว่ายเข้าไปในป่ายิง เต็มเต็มลำ สุดยอด พอแล้ว โอเคนี่ครับ ไอชะโดสาม ไอช่อนใหญ่หนึ่ง ชะโดตัวนี้ตัวใหญ่ น่าจะมีหกโลได้ ถึงไหม ประมาณนี้นะ เป็นไงครับพี่หนู หนักไหมครับ <laughs> ตัวใหญ่ไอช่อนใหญ่ครับจัดไปครับสี่แต้มพอกลับบ้านเลย พายเรือกลับล่องคลองไปนู่นเลยพี่น้อง เอาปืนมาสองกระบอกกระบอกนี้ไม่ได้ ไม่ได้ใช้งานเลย ยิงกระบอกเดียว ยิงของบัฟฟาโลอย่างเดียว ผลงานบัฟฟาโลเนี่ย ไวอยู่ด้วยเนาะเรือ ดีกว่าเดิน
มุดป่าเลยพี่เอก มุดป่านะมุดกอไผ่นี่ปลาดาว
ระวังหัวนะ
อันนี้อันนี้ ไปได้ไหม ไปทางนี้
ลองเข้าไป
ไม่มุดไปไม่ได้
ปลาซักเกอร์ตัวเนี้ย ปลาซักเกอร์ที่มันเป็นน้ำซับซับอยู่นี่นะ โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ยกขึ้นไปก่อนนะ เออ ไอ้ โอ้ นี่นะครับผลงานนะครับ สี่แต้มครับสี่นัดสี่ตัว เดี๋ยวเรามาชั่งดูกันนะครับว่าน้ำหนักแต่ละตัวกี่กิโลนะ ผลงานนี่ครับปืน ฉมวกยิงปลาบัฟฟาโลนะฮะ ตัวนี้ยาวหกสิบเซนครับ Made in Thailand เด้อตัวนี้ใครสนใจสั่งได้นะครับ ไหนคะปลา โอ้เพิ่งตื่นใหม่หน้ายุ่งหน้าบูดเลยนี่ค่ะ
นี่นี่ดูพ่อ
นี่ค่ะ ตาเอ๋ ยิ้มหน่อยค่ะ ลูกสาวใครวะนี้อันเน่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 น นี่กิโล ดิจิตอล เดี๋ยวมาชั่งดูกัน ดูตัวนี้ตัวกลาง แบบนิ่งๆมืออย่าสั่น
นิ่งเลย สั่นแล้วดอกนักดอก
ล็อกแล้ว สามจุดหนึ่งครับสามโลครึ่งเอ้ยสามโลขีดนึงครับตัวนี้ เออกดเกียร์ก่อน เออพอดูตัวใหญ่เลย ตัวเล็กตัวนั้นไม่ต้องไปชั่งมันละ เดี๋ยวดูตัวใหญ่ตัวใหญ่กี่กิโลพี่โน้
ฮะ หก
หก
นั่นไง
ผมว่ามี
หัก
เดี๋ยว
ห้า ห้าโลห้าโลสามว่ะ
ดู
นิ่งๆดิ
โอ้
ยังไม่ล็อก ติด ห้าจุดสี่ครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันฝากด้วยครับใครที่สนใจฉมวกยิงปลาของอ่าบัฟฟาโลนะฮะสั่งได้นะครับโทรมาเลยศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า เก้า เจ็ด สี่ หก เจ็ดนะฮะจัดไปพี่น้องเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเรียบร้อยครับปลาคอใหญ่เผาเรียบร้อย สุกแน่นอน ไหม้หมดขนาดนี้บ่เหลือ ดูหัวปลา โอ้โห น้ำจิ้ม เด็ดๆนะมาพี่น้องกินปลานำกันครับ เนื้อแน่นมากเลยเนาะ ปลาคอใหญ่ นี่พุงมันนี่แหละสุดยอด
พุงมันของมันเนี่ย เออ
สุดยอดน้องพ่อได้กินปลาคอใหญ่แล้วเนี่ย
ใส่เขามากๆเลยนะ
เนื้อเนื้อเน้น เนื้อเน้นเน้น
ใส่เขามากมาก
เต็มปากเต็มคำใช่ไหม อร่อยไหมครับ แข็ง ของแท้พี่น้องเลย ปื้อ พุงมัน เออพี่น้องเลยพุงนี่ แสนล้านกีบ <laughs> นี่แหละของแท้ เด็ดสุดๆพุงปลาช่อนนะครับพุงปลาคอใหญ่ ดูดีมันดิ ยังอยู่ กลมอำลำ พี่น้องเลย ตักน้ำจิ้ม ราดเข้าไปแบบนี้ มามาลองดูครับ มัน มันมาก สุดยอดเลย